เอาจริงมิวศุภศิษฏ์เตรียมดำเนินคดีชาวเน็ตกล่าวหาก๊อปงานคนอื่นทำชื่อเสียงเสียหาย กลายเป็นดราม่าขึ้นมาจนได้จากกรณีที่นักร้องนักแสดงหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ได้เป็นตัวแทนศิลปินไทยเพียงคนเดียว ที่จะได้เข้าร่วมงานเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาลงานดนตรีสุดยิ่งใหญ่ของเกาหลีใต้ ในงาน สองพันยี่สิบเอ็ด Asia Song Festival โดยหนุ่มมิวทุ่มสุดตัวจัดเต็มกับโชว์เพลง Spaceman จนทำให้แฟนๆทั่วโลกต่างพร้อมใจกันติด แฮชแท็ก เอ เอส เอฟ เอ็กซ์ มิว ทะยานขึ้นสู่อันดับหนึ่งเทรนด์ Twitter ที่อเมริกาอย่างรวดเร็วแต่ว่างานนี้ดันมีประเด็นดราม่าร้อนแรงบนโซเชียลหลังมีชาวเน็ตบางคนได้ผุดแฮชแท็กมิวศุภศิษฏ์ชอบก๊อปงานคนอื่นขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งประเทศไทย ซึ่งสาเหตุมาจากปมดราม่า เอ็ม วี cover เพลง Afterglow ของหนุ่มมิวคล้ายกับเพลง I Like Me Better ของเจยอน เอ็น ซี ที นั่นเอง ล่าสุดทางต้นสังกัดของหนุ่มมิวศุภศิษฏ์ได้ออกประกาศดำเนินคดีทางกฎหมายอาญากับผู้ที่กล่าวหาทำให้ศิลปินหนุ่มเสื่อมเสียชื่อเสียงระบุข้อความว่าประกาศจากมิวศุภศิษฏ์สตูดิโอ ทางสตูดิโอได้มีการดำเนินคดีทางกฎหมายอาญากับผู้กระทำความผิดไปแล้วส่วนหนึ่ง หากพบเห็นเพิ่มเติมรบกวนแจ้งเข้ามาตามรายละเอียดดังต่อไปนี้ ขอชี้แจงเรื่องการดำเนินการทางกฎหมายต่อผู้กระทำการเผยแพร่ความคิดเห็นทุกรูปแบบในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆ ต่อศิลปิน เช่นข้อความ รูปภาพ คลิปเสียง คลิปวิดีโอ แฮชแท็ก ในสื่อโซเชียลต่างๆ ทางออนไลน์ อันเป็นเชิงหมิ่นประมาทลามกอนาจาร ไม่มีหลักฐานยืนยัน คาดเดาไร้มูลความจริง กล่าวความเท็จ ละเมิดสิทธิเสรีภาพ สร้างความเข้าใจผิดต่อสังคม เสื่อมเสียต่อชื่อเสียง และภาพลักษณ์ของศิลปิน ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ทางสตูดิโอได้ทำการรวบรวมหลักฐานและอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมาย ทั้งทางแพ่งและอาญาเป็นที่เรียบร้อย หากผู้ใดพบผู้กระทำผิดดังกล่าวข้างต้น สามารถแจ้งรายละเอียดเข้ามาได้ทาง legal at miwsupasitstudio dot com ทางทีมงานจะเก็บข้อมูลเพื่อทำการพิสูจน์ข้อเท็จจริง และจัดการดำเนินคดีอย่างเคร่งครัดต่อไป